สวัสดีค่ะ มาพบกับแม่หมอตะวันพรหมญาณพยากรณ์อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะไม่ใช่เรื่องบังเอิญเลยที่คุณมาเจอกับแม่หมอนะคะ เรานะคะมีตัวเลือกให้คุณสามตัวเลือกนะคะ หินทั้งหมดสามก้อนนี้นะคะ ในหัวข้อที่ว่า ในช่วงนี้สิ่งที่คุณควรระวังนะคะ คือเรื่องของอะไร คุณจะต้องระวังเรื่องอะไรกันบ้างนะคะ ให้เลือกเลยค่ะเอาหินที่คุณถูกใจนะคะ ตั้งแต่แวบแรกที่คุณเห็นเลยนะคะ สีเหลือง สีขาว หรือว่าสีเขียวนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูคำทำนายกันนะคะ จากหินทั้งสามสีนะคะ อ่า เดี๋ยวเราจะมาดูคำทำนายกันว่าสิ่งที่คุณเลือกนะคะ คุณจะเจอกับอะไรและอะไรที่คุณต้องระวังในช่วงนี้นะจ๊ะทุกคนเลือกกันได้หรือยังจ๊ะ แล้วเดี๋ยวแม่หมอนะคะ จะมาทำนายนะคะ ทายทักนะคะ ตามศาสตร์ไพ่พรหมญาณนะคะ ว่าช่วงนี้คุณต้องระวังเรื่องอะไรกันบ้างอ่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ สีแรกนะคะ ใครที่เลือกสีเหลืองนี้นะคะ เรามาดูกันเลยนะคะ สิ่งที่ต้องระวังเลยนะคะ ช่วงนี้เนาะ ถ้าเกี่ยวข้องกับเรื่องของการเงินนะคะ สิ่งที่ต้องระวังเด็ดขาดเลย ช่วงนี้ค่ะ ขอให้ทุกคนนะคะ ที่เลือกสีเหลืองนะคะ หินสีเหลืองนี้นะคะ ให้คุณค่ะ ระวังการใช้จ่ายที่ฟุ้มเฟ้อนะคะ การใช้จ่ายที่แบบกินเที่ยวเล่นมีความสุขสนุกสนานนะคะ สิ่งสิ่งนั้นนะคะ จะส่งผลค่ะ ทำให้คุณรู้สึกว่าร้อนรุ่มเป็นไฟ อืม เพราะว่าการใช้เงินนะคะ ที่ฟุ่มเฟือยตอนแรกอะค่ะ ตอนใช้เรายังไม่คิดหรอก ใดๆก็แล้วแต่เมื่อใช้ไปแล้วอะค่ะ คุณก็จะรู้สึกว่า เฮ้ย ใช้ไปได้ยังไง หลังจากนี้ฉันจะทำยังไง เกิดหัวใจร้อนรุ่มค่ะ สิ่งที่ผ่านมานะคะ จะทำให้คุณนะคะ รู้สึกไร้ความสุขกระวนกระวาย แล้วก็เงินขาดมือร้อนมือได้ในอนาคตนะคะ ถ้าถามเกี่ยวข้องกับเรื่องของการเงิน เพราะฉะนั้นนะคะ ให้ระวังค่ะ เรื่องของสุขภาพนะคะ สิ่งที่คุณต้องระวังนะคะ ก็คือการกินการอยู่ที่สุขสบายเกินไปค่ะ จะทำให้คุณนะคะ เกิดโรคอ้วน หรือว่าโรคที่มาจากความอ้วนนั่นเอง คือการกินการดื่มการเที่ยว การที่แบบอยู่สุขสบายมากเกินไปนั่นเองนะคะ ให้ระวังเรื่องการปวดหลังนะคะ การปวดขานะคะ แล้วก็เรื่องระบบไหลเวียนของเลือดนะคะ ที่อยู่แบบในร่างกายเรานะคะ ที่ทำให้เราแบบอาจจะมีวิงเวียนศีรษะร้อน หนาวหนาวร้อนร้อนนะคะ การไหลเวียนในเลือดร่างกายนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราไปดูเรื่องต่อไปกันค่ะ อ่ะ เรื่องของการงานนะคะ ให้ระวังเรื่องที่ผ่านมานะคะ คุณดูซิว่าคุณชิลเกินไปไหมกับเรื่องของการงาน ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณชิลเกินไป ทำงานเหมือนแบบ ทำทำพักๆ ทำทำแบบว่าชิลๆ ชีวิตสบายๆ ยังไงฉันก็ทำงานทันอย่างเงี้ยค่ะ มันจะส่งผลนะคะ ทำให้การงานของเรานะคะ เหมือนไฟลนก้นเลยทีเดียว คือมันจะส่งความรู้สึกว่าแบบเฮ้ย ฉันจะต้องส่งงานแล้ว ฉันต้องรีบแล้ว ฉันต้องเร่งด้วยความที่ชิลมากเกินไปจะทำให้คุณค่ะ ร้อนใจค่ะว่างานที่คุณทำนั้นจะเสร็จไหม หรือว่าสิ่งที่มันผ่านมาแล้วค่ะ จะทำให้คุณรู้สึกร้อนรุ่มในหัวใจเกี่ยวกับเรื่องของการงาน เพราะว่า เราอะค่ะอยู่เหมือนกับอยู่สุขสบายมากเกินไป ทำงานชิลมากเกินไป สุดท้ายแล้ว เราก็จะแบบ อืม ร้อนรุ่มเป็นไฟนะคะ ไฟสุมทรวงเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นต้องระวังนะคะ คนที่เลือกนะคะ หินสีเหลืองนี้นะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปฟังหินสีถัดไปเลยเลยจ้า อ่ะ เรามาดูของสีขาวกันนะคะ โอ้โห สีขาวนะคะ ได้หนุมานค่ะ เทพพระอังคารค่ะ แล้วก็เทพบุตรยุติธรรมนะคะ ถ้าได้ใบนี้นะคะ เราต้องจับเพิ่มอีกหนึ่งใบนะคะ ขออนุญาตจับเพิ่มค่ะ อืม ใครนะคะที่เลือกหินสีขาวนี้นะคะ เรื่องของการเงินของคุณนะคะ สิ่งที่ต้องระวังในช่วงนี้นะคะ คือการวิ่งเต้นหาเงินค่ะ การที่คุณแบบช่วงนี้รู้สึกว่าอยากใช้เงิน หรือว่ามีสิ่งที่คุณจะต้องแบบต้องใช้จ่าย การใช้จ่ายนี้นะคะ คุณจะต้องใช้ทั้งน้ำอด น้ำทน แล้วก็ต้องวิ่งเต้นหาเงินนะคะ เพื่อการตัดสินใจที่จะก้าวต่อไปของชีวิต หรือว่าคุณช่วงนี้นะคะ มีเกณฑ์ที่จะเดินทาง ท่องเที่ยว มีเกณฑ์ที่จะต้องก้าวออกไปจากชีวิตที่คุณเป็นอยู่ ความหมายนะคะ รวมๆแล้วเหมือนประมาณว่า ต้องการความก้าวหน้า ต้องการท่องเที่ยว ต้องการแบบออกไปจากจุดเดิม ทำยังไงก็ได้ให้ฉันรู้สึกว่ามีความสุข คุณก็ต้องวิ่งเต้นหาเงินด้วยความอดทนค่ะ เพื่อให้ออกไปจากจุดๆนั้น หรือคุณต้องการที่จะเรียนรู้ศึกษาอะไรเพิ่มเติม คุณเลยต้องตัดสินใจที่ต้องใช้เงินในการที่จะต้องมาทำตรงนี้ค่ะ ทำให้คุณนะคะ ต้องวิ่งเต้นหาเงินด้วยความอดทนนั่นเองนะคะ สำหรับการเงินเนาะ อ่า สุขภาพ อ่า สุขภาพนะคะ สำหรับคนที่เลือกหินสีขาวนี้นะคะ ให้ระวังค่ะ เกี่ยวกับเรื่องของผื่นคันนะคะ ที่แบบตามตัวหน้าร้อนเนาะ ก็ให้ระวังค่ะ ผื่นคันตามเนื้อตามตัวนะคะ ภูมิแพ้ผิวหนังนะคะ การปวดหลังนะคะ ปวดแขนประมาณนี้เลยเนาะ ให้ระวังนะคะ แค่นี้เองไม่ได้หนักหนาสาหัสอะไรนะคะ แต่ก็ อีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือเจ็บป่วย ปวดหลังแล้วอาจจะต้องไปฉีดยา เออ เป็นผื่นคันนะคะ เป็นภูมิแพ้อาจจะต้องไปเจาะเลือดตรวจอะไรอย่างเงี้ย ก็ต้องให้ระวังเรื่องนี้ด้วยเช่นกันนะคะ ส่วนเรื่องการงานนะคะ เขาบอกไว้ว่าคุณนะคะ จะต้องนะคะ ไขว่คว้าหาความรู้เพิ่มเติมค่ะ ตัดสินใจที่ต้องก้าวหน้าในงานได้แล้ว ขยับนะคะ จากตำแหน่งเดิมนะคะ ขึ้นไปอีกตำแหน่งหนึ่ง สิ่งที่คุณต้องระวังนะคะ คือการตัดสินใจค่ะ คุณจะต้องตัดสินใจให้ดีนะคะว่า ฉันมีอยู่แล้วล่ะ เหมือนเทพบุตรยุติธรรมเห็นไหมคะ มีตาชั่งค่ะ คุณมีเป้าหมายอยู่แล้ว ทำกับไม่ทำ ความก้าวหน้าของชีวิตนะคะ กับไม่ก้าวหน้ายังอยู่ที่เดิม สิ่งที่คุณทำคือถ้าคุณตัดสินใจที่จะก้าวหน้าของชีวิต คุณก็ต้องวิ่งเต้นนะคะ หรือกระตือรือร้นในการที่จะต้องอดทนทำทุกอย่างเพื่อให้ตัวเองมีความก้าวหน้าในชีวิตการงานนั่นเอง อืม ดีมากๆเลยนะคะ สำหรับคนที่เลือกหินสีขาวนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปฟังสีถัดไปกันจ้า อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูหินสีเขียวกันนะคะ ใบแรกนะคะ ท้าววิรูปักษ์นะคะ ใบที่สองพระแม่โพสพ ใบที่สามคือท้าวเวสสุวรรณค่ะ ความหมายนะคะ โดยรวมสิ่งที่ต้องระวังเกี่ยวกับเรื่องของการเงินนะคะ เขาบอกว่าช่วงนี้คุณนะคะมีการหมุนเงินค่ะ ต้องการใช้เงินค่ะ ต้องการความมั่นคงมั่งคั่งนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ไม่ว่าคุณจะทำธุรกิจนะคะ หรือการงานอะไรก็แล้วแต่ มันจะมีการหมุนเงินหมุนเวียนค่ะ หมุนเวียนเงินนะคะ ที่อยู่ในธุรกิจหรือว่าอยู่ในการงานของคุณ แต่ไม่ใช่การหมุนเวียนนี้นะคะ จะทำให้คุณแบบแย่ลงหรืออะไร เป็นการหมุนเวียนเพื่อความก้าวหน้าในอนาคตค่ะ อืม คุณอาจจะกู้เงินอย่างหนึ่งหรือเอาเงินเก็บส่วนหนึ่งค่ะมาลงทุนค่ะ เพื่อที่จะหมุนเวียนในธุรกิจของคุณให้เติบโตขึ้น เขาบอกว่าสิ่งที่ต้องระวังนะคะ เรื่องของการหมุนเงินเพื่อที่คุณจะเติบโตนะคะ เอ่อ มีความมั่งคั่งมั่นคงในอนาคตนั่นเองนะคะ ส่วนเรื่องของสุขภาพนะคะ อืม สุขภาพนะคะ ให้ระวังเรื่องการปวดหลังนะคะ แล้วก็การ เอ่อ เจออุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆจากของมีคมทั้งหลายทั้งแหล่เลยนะคะ อืม ปวดขานะคะ ปวดขาปวดหลังค่ะ หลักๆเลยมีแค่นี้นะคะ ส่วนเรื่องของการงานนะคะ สิ่งที่ต้องระวังนะคะ ก็คือ เอ่อ ให้ระวังค่ะ คนที่แบบคอยแบบ เขาเรียกว่าอะไร อยู่เบื้องหลัง อาจจะมีคนนะคะที่เขาแบบมองเราอยู่ไกลๆด้วยความที่ว่า เอ๊ะ เราทำอะไร เขาจะคอยดู คอยเฝ้า คอยมองเราค่ะ แล้วเขานะคะ ก็เหมือนงูตัวหนึ่ง เราก็เหมือนท้าววิรุฬปักษ์ค่ะ คือต่างคนต่างแบบกลัวซึ่งกันและกัน เขาอาจจะมองแต่เขาอาจจะแบบระแวงว่าเราจะทำอะไรเขาไหม เขาก็กลัวเหมือนกันในเชิงธุรกิจเนาะ เหมือนเรามีคู่แข่งค่ะ ต่างคนต่างหวาดระแวงซึ่งกันและกัน เราก็กลัวเขา เขาก็กลัวเรา สุดท้ายแล้วก็ระวังตัวให้ดีแค่นั้นเอง เกี่ยวกับเรื่องของการเงินและความมั่นคงของการงานของเรานะคะ มันจะมีเงินเข้ามาเกี่ยวข้องค่ะ จะมีความมั่นคงเกี่ยวกับการงานเข้ามาเกี่ยวข้องนั่นเอง สิ่งที่ต้องระวังก็คือให้ระวังเรื่องของคนค่ะ อืม ถ้าเป็นเกี่ยวกับเรื่องของการงานนะคะ คือเรื่องของคนที่เกี่ยวข้องของเรื่องของการเงิน อาจจะมีคนมาหยิบยืมเงินคุณอะไรอย่างเงี้ย คุณก็ต้องคอยดูนะคะ คอยเฝ้าระวังว่าจะให้ดีไหม ช่วงนี้ควรไหม เพราะตัวเองก็ต้องลงทุนนะคะ ทำอะไรเพื่อให้ตัวเองเติบโต อืม ประมาณนั้นเลยนะคะ ใครที่เลือกหินสีเขียวนะคะ ก็คือสิ่งที่คุณต้องระวังนั่นเอง อืม เดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะ ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ตะวันพรหมญาณพยากรณ์ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้แม่หมอตะวันพรหมญาณกันด้วยนะคะ